ใครๆก็ตั้งตนขึ้นมาได้สิ ซึ่งตรงนี้เขาต้องคิดได้เยอะๆและพอมีคนออกมาสอนเนี่ย พอมีคนออกมาแนะนำมีคนออกมาพูดมีคนออกมาชี้แจงคุณก็คิดว่าคนอื่นเขาไปด่าทอว่าคุณแต่จริงๆเขาไม่ได้ด่าเขาออกมาชี้แจงเขาออกมาพูดเพราะเรื่องนี้คุณเป็นคนก่อมันขึ้นมา ไม่ได้มีใครไปทำอะไรคุณเลยแต่คุณต้องเข้าใจว่าอยู่ในคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในประเทศคุณไม่ได้อยู่คนคุณต้องออกมาพบปะสังคมชีวิตคนเราทุกคนอะอยู่คนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้คุณต้องรับฟังในเมื่อมีนักวิชาการมีผู้มีความรู้เขาออกมาพูดให้คุณฟังอ่ะคุณต้องฟัง แล้วก็เอาเอาไปคิดไตร่ตรองแต่นี่คุณเชื่อในสิ่งที่คุณคิดอย่างเดียวเลยแล้วไม่รู้ว่าเชื่อจริงหรือว่ามันหลอกคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้หรือคุณตั้งใจหลอกคุณไปตั้งใจเรียอะไรเขาอันนี้ผมไม่รู้เออ ใช่ไหมคะอันนี้คือคือ เอาใครเห็นด้วยกับผมบ้าง เขาลองแล้วเด็กตอบไม่ได้ก็นั่นในที่เมื่อวานที่นานที่ขนาดเขาไปถามแค่คำถามง่ายๆว่า วิปัสสนาคืออะไรภาวนาคืออะไรอ่าแล้วมีอะไรอีกคำไม่รู้ว่าคืออะไรเด็กตอบไม่ถูก เด็กตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะตรงนี้เขาว่าควรคิดได้เยอะๆแล้ว แม่หนักสุดจริงๆแม่หนักสุดเลย เมื่อแม่ตาก็ตอบผิดเห็นเห็นด้วยครับใช่ไหมครับ แม่เถียงเก่งเถียงเก่งมากคุณแม่คือเก่งที่สุดเก่งมากๆ ผมจะเล่าให้ฟังนะเขาอะเคยจริงๆอะผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาอะเขาค่อนข้างที่จะดีกับผมด้วยซ้ำ
อะไรอะ
โอ้
มึงเป็นอะไร
จริงๆอ่ะเขาค่อนข้างที่จะดีกับผมด้วยซ้ำนะ ตอนนั้นอ่ะที่ว่าที่ว่าสมัยที่ว่า ผม
ตรงไปได้ใช่ไหม
ตรงตรงตรงได้สิ อ่าตอนที่ผมตอนที่เขามาเป็นลูกค้าผมที่ที่ร้านอาหารน่ะนะแล้วทีเนี้ยร้านอาหารร้านร้านผมนะร้านอาหารร้านผมนะแล้วทีเนี้ยเขาอะมากินข้าวผมจะเล่าให้ฟังเขามากินข้าวซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่เรื่องปกติมันคือสิ่งที่เจออันนี้ผมแค่เล่าพฤติกรรมให้ฟังว่าเขามีตะกะที่แปลก
อ๋ออันนี้ทางออกว่ะพี่ทางมีทางเข้าอีกปะ
เราต้องไปวน เราไปเราหาที่จอดตรงไหนได้บ้าง เราหาที่จอดตรงไหนได้บ้าง เราต้องไปวนใหม่อ่ะถ้างั้นอ่ะ
อ๋อทางเข้าอยู่ตรงโน้นเหรอ
นี่หัวมุมเข้าได้ไหม เข้าได้สิ
อืมอืม
อ่านี่ไง แล้วทีนี้ก็ผมจะเล่าให้ฟังว่า เออ เขามากินข้าวที่ร้านผมแล้วเขาเป็นลูกค้าประจำเลยสามคนพ่อแม่ลูกเลยเขาเป็นลูกค้าประจำเลยนะ เขามาแทบทุกวันเลย และพูดตรงๆว่าคือ จริงๆอ่ะเขาไม่ได้มีพฤติกรรมที่ไม่ดีกับผมหรอกแต่เขาเซาซีนู่นนี่นั่นอะไรแต่ไม่อะไรอ่ะมันมันมีแต่คือเอาเป็นว่าผมไม่ถูกจริตแล้วกันแต่ผมก็ยังบริการให้กับเหมือนกับเป็นคนบริการ คนหนึ่งนะเป็นเป็นเป็นพนักงานให้บริการคนหนึ่งนะ
จ่ายเลย จ่ายเลยใช่ปะ
เสร็จปุ๊บเนี่ย
อันนี้จ่ายเลย
มันมีอยู่หลายต่อหลายครั้งซึ่งร้านผมเนี่ยจะขายอาหารเกือบทุกอย่างเลยแต่นี่ผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆว่า
ไม่ขึ้นทางออกอะ
เขาอะร้านผมมีหมดนะไก่ย่างไก่ทอดและผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาอะจะมานั่งกินข้าวสามคนพ่อแม่ลูกบางวันเขาก็สั่งแค่จานเดียว นะบางวันเขาสั่งแค่สองจานแล้วนั่งกินนั่งคือมานั่งนั่งนั่งนานอะเอาง่ายๆว่ามันนั่งตากแอร์แต่สิ่งที่ผมอยากจะเล่านะคือแบบเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำกับร้านอาหารนะร้านผมมันจะเป็นร้านติดแอร์นั่งสบายอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเขาเนี่ย จะต้องหิ้วอาหารจากข้างนอกอะเข้ามานั่งกินในร้าน เข้ามานั่งกินในร้านผมเขาจะนะจะเอาอาหารจากข้างนอกมากินในร้านผม อาทิเช่นนะที่เขาเอามานะก็จะเป็นไก่ทอด กับไก่ย่างนะครับบางวันก็เอาไก่ทอดมาบางวันก็เอาไก่ย่างมาซึ่งในขณะเดียวกันนะร้านผมก็ขายร้านผมก็ขายไก่ทอดไก่ย่าง ซึ่งผมก็ไม่พูดอะไรนะผมก็ไม่ว่าอะไรผมถือว่าเออเขาก็คือเขาคงเอามาแค่วันวันนี้เดี๋ยวเขาคงไม่เอามา เขาคงอยากกินอันนี้แหละอะไรประมาณเนี้ยแต่ทีเนี้ยอยู่ไปอยู่ไปไม่ใช่ละคือนับหลายหลายครั้งเข้าหลายหลายหลายต่อหลายครั้งเข้าเขาก็ยังทำแบบเนี้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกครั้งเขายังทำแบบนี้อยู่เลยเหมือนเดิมเลยเขายังไปซื้อเดี๋ยวเอาไก่ทอดเข้ามาเดี๋ยวเอาไก่ย่างเข้ามาจนวันหนึ่งอ่ะ ผมก็เลยบอกไปว่าผมเลยบอกไปว่า เอ่อผมพูดกับคุณแม่เขาเลยนะผมบอกคุณแม่ครับผมพูดอย่างนี้เลยผมบอกว่า ผมก็ยอมรับแหละว่าผมก็มีแต่ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะแต่ผมมีสีหน้าท่าทางที่บอกให้เขารู้ว่าผมไม่พอใจผมบอกคุณแม่ครับ ร้านผมอ่ะ ก็มีไก่ทอดขายนะ แล้วก็มีไก่ย่างขายเนาะ การที่คุณผมไม่ได้อนุญาตให้นำอาหารจากข้างนอกเข้ามานั่งกินในร้านนะครับเพราะผมต้องเสียค่าน้ำเสียค่าไฟนะแล้วกับการที่ว่าคุณมาคุณซื้อไก่ทอดมาซื้อไก่ย่างมาแล้วคุณมาคุณมาสั่งข้าวแค่จานเดียวอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ผมว่ามันไม่ควรผมว่าอันนี้ผมไม่ได้อนุญาตนะครับแล้วเขาตอบว่าไงรู้ไหมก็ซื้อไม่ให้น้องกินคนเดียวเนี่ยก็สั่งอาหารไปแล้วสองจานอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณลองคิดพิจารณาดูให้ดีว่าการที่เราเปิดร้านอาหารเรามีต้นทุนเรามีเรามีค่าใช้จ่ายเขาไม่ควรมาทำแบบนั้นเขาควรให้เกียรติเราด้วย ถูกไหมครับ เขาควรให้เกียรติเราด้วยแต่แล้วก็ก็คือหลังจากวันที่ผมเตือนเขาไปอ่ะ แล้วเขาก็ไม่มาเลย จริงๆแล้วเขาก็ไม่มาเลยพอเขาเจอคือคือมันอยู่ในสุราษฎร์ตรงนั้นอ่ะนะมันก็แคบอ่ะเนาะพอเจอปุ๊บเขาก็จะแบบว่าทำคือไม่พอใจอ่ะซึ่งผมมองว่ามันไม่แฟร์สำหรับผู้ประกอบการปะการที่เรามีลูกค้าแบบเนี้ย ใช่คือเขาไม่มีมารยาทนะแล้วคือเหมือนเหมือน อันเนี้ย ไม่ใช่เรียบด่วนอันเนี้ย คือเขาไม่เขาไม่มีมารยาทเนาะพอเหมือนกับว่าลูกเขาเนี่ย พอพอ มันมีอยู่มันร้านผมเนี่ยจะขายดีตอนกลางวันประมาณเที่ยงอะไรประมาณเนี้ย เสร็จปุ๊บเขาอะ มากันเขามาก่อนวันนั้นเขามาแต่เช้าเลย เขามาตั้งแต่ประมาณเก้าโมงสิบโมงอะแล้วเขานั่งอยู่นั้นอะเขานั่งอยู่นานละ เสร็จปุ๊บพอเขานั่งนั่งปุ๊บ ลูกก็เล่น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 แล้วไปนอนอยู่ที่ลูกก็ไปนอนอยู่ที่บนโซฟาซึ่งไปนอนเอกเขนกอยู่เลยนะแล้วร้านผมลูกค้าเต็มเลยนะพอตอนเที่ยงนะ เชื่อป่ะ ในขณะเดียวกันที่เขานั่งกันอยู่พ่อแม่แล้วมีลูกค้าเข้ามาจะนั่งที่โต๊ะเพราะมันไม่มีโต๊ะแล้วร้านผมมันมีแค่สิบโต๊ะแล้วไม่มีโต๊ะแล้วจะเตือนลูกสักคำว่าเออน้องลุกขึ้นเดี๋ยวมีลูกค้าของพี่เขาไม่มีจนผมต้องไปบอกว่าผมจนลูกน้องผมมาตามผมในครัวเพราะผมผัดกับข้าวเอง ผมต้องออกมาบอกว่าคุณแม่ครับให้น้องออกไปเล่นเกมตรงอื่นนะครับตรงที่โต๊ะของคุณแม่นะครับเพราะว่าผมจะได้ขายคนอื่นถึงไปแล้วก็ไม่พอใจด้วยอ่ะน้องน้องมานี่มานี่อย่างนี้จริงๆอันนี้ผมไม่โกหกเลย คือแบบเขาเป็นเขาเป็นคนที่มีตะกะที่พังมากแล้วเขา อะไรที่ไม่ถูกใจอ่ะก็เหมือนกับที่เห็นนั่นแหละที่เหมือนพอมอไป อะไรอย่างเงี้ย เออทำทุกอย่างที่คนเขาไม่ทำจริงๆอันนี้คือเรื่องจริง คือแบบตะกะพังมากอ่ะแม่เขาอ่ะพังจริงๆอ่ะพังแบบพังเลยอ่ะ แล้วพ่อพ่อนี่ก็จะเป็นฝ่ายเออออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยผมมองว่า มันไม่น่ารักเลยแล้วตอนนี้เขาควรหยุดได้แล้วทุกคนว่าไหม มันอายันบัตซี่อันบัต บัตสี บัตสี่คนนั้นถ้าชาวตายแล้วมาบัตสี่คนนั้นแล้วตอนนี้คืออ๋อพี่รู้ว่าบอกไม่โทร
อะไรนะ
ใช่ตอนนี้มันคือการกลัวเสียหน้า มันคือการกลัวเสียหน้ามันคือเดี๋ยวถ้ากูเดี๋ยวถ้าหยุดเนี่ยเดี๋ยวฉันแพ้เดี๋ยวฉันเสียศักดิ์ศรีเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยไง นี่ตอนนี้ฉันมาถึงตลาดแล้วนะพวกเธอหยุดเรื่องคุณแม่เชื่อมจิตไปกินขนมจีนกันดีกว่า